ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะครับมาอัปเดตราคาบิทคอยน์กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย โอเคครับเพื่อนๆก็สวัสดียามเช้านะครับวันนี้เป็นเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนเนาะก็เป็นปลายเดือนกันแล้วนะครับเพื่อน มาดูภาพบิทคอยน์ ภาพ week กันก่อนนะครับ ภาพ week อ่ะเช้านี้นะครับมันจะปิดแท่ง week กันแล้วนะครับเพื่อนก็แท่ง week นะครับหน้าตาเป็นเสี้ยนนะครับ แท่งแดงนะครับแดงใหญ่นะครับเสี้ยนยาวมาก <laughs> นะก็คือ แท่งนี้นะเป็นแท่งพิฆาตนะเพื่อน มีจังหวะให้แบบ เรียกว่า โอ้โห มีทั้ง short และ long ในแท่งเดียวแล้วกันเนาะ ก็ มันวิ่งตั้งแต่ เก้าหมื่นหกพัน นะลูดลงมาถึง แปดหมื่นห้าร้อย นะครับอ่ะก็เป็นจังหวะที่แบบเออให้รับของแถวโซนล่างนะ ผมเองก็ project ไว้ว่าจะหลุด แปดหมื่น แต่มันยังไม่ลงมาสักทีนะตรงนี้รับไม้ long ไปที่ แปดหมื่น กับ เจ็ดร้อยห้าสิบ ไปหนึ่งครั้งนะครับก็เดี๋ยวรอมันมาย่ำที่ตรงโลเดิมไม่รู้จะลงมาไหมนะตรงนี้ดูทิ้งไส้ซะยาวเลยนะครับก็เอาเป็นว่าผมว่าปิดแถวนี้แหละนะก็คล้ายๆที่คิดไว้นะเพื่อนๆจริงแล้วเมื่อวานเมื่อวานผมอัดคลิปไปแล้วแหละนะว่าเฮ้ยมันน่าจะมา test เส้นเนี่ยเส้นฟ้านะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันใน Time Frame Day นะนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆมาชนแล้วนะครับ ก็อยู่ที่แนว แปดหมื่นเจ็ดพัน แปดหมื่นแปดพัน โซนนี้นะครับ เมื่อเช้านะครับเมื่อกี้เลยนะกันเนาะมันวิ่งขึ้นไปละ แปดหมื่นแปดพัน นะครับชนหนึ่งครั้งนะผมว่ามีความเป็นไปได้สูงนะว่า เออมันจะกลับตัวแหละนะแต่ว่ายังลุ้นนะว่ามันจะหลอกเรานะฉีกลงล่างอีกสักทีหนึ่งนะครับแต่แท่งเขียววันนี้นะเพื่อนมันดูเขียวใหญ่นะครับเพื่อนดูดินะก็เอาเป็นว่าลุ้นๆนะครับเพื่อนว่ากลับตัวเลยนะครับก็ถ้ากลับตัวเลยนะครับ จริงๆมันก็ยังมีแนวแบบ ให้ต่อสู้อีกเยอะนะเพื่อนมันตกเหวลงมานะก็ เขียววันเดียวไม่ได้แปลว่ามันจะเขียวขึ้นยาวเลยนะครับผมผมเชื่อเสมอว่าเดี๋ยวมันจะมี divergence <laughs> เออก็รอลุ้นกันดูนะว่าจะมี divergence หรือไม่นะครับตรงนี้นะก็ผมเองว่าจะเช้านี้ว่าจะลินขาย ออกไปอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับอ่ะเอาเป็นว่าตรงนี้นะก็เริ่มเริ่มนะเพื่อนๆนี่เริ่มจะมีจังหวะสวยๆแล้วนะครับเดี๋ยวผมว่าในพรุ่งนี้นะมีโอกาสนะที่จะเป็นแท่งแดงนะปิดแดงได้อยู่นะครับก็เดาๆไว้อย่างนี้ก่อนนะครับทีนี้มาดูสัญญาณ indicator นะก็ stochastic ใน time frame day เนี่ยเส้นส้ม <coughs> โทษทีครับ อยู่ในโซน oversold ลึกๆแล้วนะเพื่อนตรงนี้นะ ก็เนี่ยอยู่ตรงนี้เนาะ อืม ส่วนของ อ่า Sto ธรรมดาเนาะกำลัง cross up ขึ้นมาจากหลุมไว้เฮ้ยนะครับ ตัวนี้นะเพื่อน สังเกตดูนะ นี่ ขึ้นมา ยี่สิบแปด นะครับ ก็จริงๆเป็นสัญญาณ buy นะ เอาเอาเข้าจริงๆนะครับ ถ้าเล่นตามอินดี้นะ ตรงนี้ก็คือ cross up มาเนี่ยจากโซน over oversold นะ ก็เป็นสัญญาณ buy สักไม้หนึ่งนะครับ ก็เพื่อลุ้นนะให้มันเด้งไปตรงไหนไม่รู้แหละนะ แต่ว่าตรงเนี้ยซื้อตรงเนี้ยไม่ได้สูงมากนะครับ อ่า ก็ลองมองไว้ประมาณนี้ก่อนนะ บางทีมันอาจจะเป็นชุดกลับตัวก็ได้ หรืออาจจะเป็นชุดให้รับแล้วติดดอยก็ได้นะเพื่อนๆ ตรงนี้นะ ก็ลุ้นๆกันไปก่อนนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะ ผมว่านะถ้ามันจบเทรนแล้วจริงๆนะ มันจะมี retracement ยิ่งใหญ่นะ เกิดขึ้นนะครับเพื่อนก็ ออกแนวว่า ถ้าเกิดเด้งนะครับ เด้งขึ้นเนี่ย กะไว้คร่าวๆเนี่ยต้องมี เก้าหมื่นห้าพัน ถึง เก้าหมื่นเจ็ดพัน อะไรแถวๆเนี้ยน่าจะเป็นไปได้อยู่นะครับ ก็เดาๆไว้ก่อนนะครับเพื่อนตรงนี้เนี่ยมันก็ปิ่มๆนะ ผมอยากจะให้มันมาย่ำฐานหรือให้มันแหย่ลงมาที่แนวอีกสักรอบหนึ่งนะ แปดหมื่นสามร้อย หรือ แปดหมื่น หรือ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อะไรตรงเนี้ยนะครับ อยากจะให้มันลงมาอีกสักทีหนึ่งนะ ไม่รู้มันจะลงมาให้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องลุ้นๆกันไปนะครับเพื่อนตรงนี้นะ ก็ไม่มีใครรู้อนาคตอยู่แล้วนะครับ ว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงแต่ว่าโปรเจกต์คร่าวๆนะ ก็มีแนวว่าอาจจะมีสวบลงมาอีกสักทีหนึ่งไหมนะ ใน week หน้านะครับเพื่อน ซึ่ง week หน้าเดี๋ยวเรามาแอบดูกันนิดนึงนะว่ามันจะมีตัวเลขอะไรที่พอจะกระชากวิญญาณได้บ้างหรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะ ก็วันที่ ยี่สิบห้า อ้าวเฮ้ย ยี่สิบห้า พรุ่งนี้นะครับ วันอังคารเนาะ เหมือน Retail Sale นะครับ อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะ Core ซี พี อี Price Index โอ้เยอะเลยนะครับ วันที่ยี่สิบหกนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเป็นวันพรุ่งนี้มะรืนนี้หรือเปล่า ลูดลงมาฟืดลงมานะอ่ะก็ลองลุ้นๆกันดูนะครับเพื่อนเก็งๆกันได้นะครับ ตรงนี้นะเขียวใหญ่นะครับเพื่อนอ่าแต่ว่า เขียวใหญ่ไม่ได้แปลว่าขึ้นนะนี่ถ้ามันอยากจะลงต่อนะมันลงได้เสมอนะเพื่อนตรงนี้นะตรงนี้มันเป็นเทรนลงมาแล้วนะครับก็เขียวใหญ่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับมันลูดกลับลงมาเนาะมา test low เดิมได้อยู่นะตรงนี้นะครับก็เดานะครับเดาแบบลุ้นๆนะครับว่าถ้ามันสวบลงมาแล้วเด้งคืนเลยเนี่ยจัดว่าสวยนะครับซึ่งผมเคยเอาแท่งก่อนหน้ามาให้เพื่อนๆดูแล้วเนาะว่า ตรงนี้นะที่มันมีอาการแบบ ขึ้นเขียวใหญ่เหมือนกันนะเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับตัวนี้นะเขียวเพียสู้ละ ไอ้แท่งถัดมาเนี่ยมันมีสวบลงมานะครับเพื่อนๆนี่ สวบพิฆาตเสียบลงมาเลยฟึดแล้วก็ปิดเขียวนะ <laughs> ล้างทั้งล้างคนที่วาง stop loss กันทุนไว้เนาะล้างเรียบร้อยนะครับแล้วก็ เออล้างล้างล้าง long ล้าง short เนี่ยแท่งเดียวนะฟึดๆนะครับเออตรงนี้นะครับก็เป็นแท่งที่แบบคิดว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับเพื่อนก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับว่าวันสองวันนี้มันจะเกิดภาวะนี้ไหมนะครับซึ่งแท่งนี้นะเพื่อนๆดูดิ นี่คือจังหวะที่ Sto เนี่ยมัน cross ขึ้นมาแล้วด้วยนะครับอ่าก็ให้เฝ้าระวังแล้วกันเนาะนี่เห็นไหมครับตรงนี้นะ Stochas เนี่ย cross มาแล้วนะก็ลุ้นๆว่าแท่งวันนี้นะว่ามันจะมีไดลงลึกหรือเปล่านะครับโอเคก็เดาไว้ประมาณนี้ก่อนทีนี้มาดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงแล้วกันเนาะหนึ่งชั่วโมงเนี่ยผม เมื่อวานลองตีเป้าไว้แล้วนะครับเพื่อนว่าเออราคามันควรจะวิ่งมีโอกาสนะวิ่งไปตรงไหนได้บ้างนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็จริงๆก็ถึงเป้าหมายประมาณหนึ่งแล้วนะอ่ะเราตีเป็น แค่ ชุดเด้งนะครับเพื่อลงต่อตรงนี้นะสมมุตินะ เป้าหมายนะอืมก็ แปดหมื่นแปดพันห้าร้อย อ่ะตรงนี้นะแปดแปดสี่นะครับตรงนี้วิ่งขึ้นไปแล้วนะแล้วก็กะคร่าวๆเนี่ย <laughs> เนี่ยตามเส้นนี้นะครับเพื่อนก็ลองลุ้นกันดูนะว่ามันจะเกิดภาวะอย่างนี้จริงๆไหมนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูได้นะครับก็ถ้าเอาแนวนะผมว่า เอ่อถ้าจะ short ลงมานะเพื่อนหรือจะมองว่าเออมันจะเกิดภาวะอย่างเงี้ยมันควรจะต้องหลุดเทรนตัวนี้นะครับ อ่า ray ตัวนี้นะครับมันควรจะต้องหลุดลงมาก่อนนะครับเพื่อน เอาเป็น ray เหลืองแล้วกันเนาะอ่าเดี๋ยวผมวาง alert รอไว้นะครับ ถ้าเกิดมันปิดทับนะแท่งหนึ่งชั่วโมงปิดทับตรงเนี้ยแสดงว่าเฮ้ยมันมีโอกาสลูดลงมาแล้วเว้ยเฮ้ยนะอ่ะก็ลองลุ้นๆกันดูนะครับ ผมว่ามีโอกาสนะดูจากกะด้วยสายตานะอ่ะก็ลุ้นว่ามี divergence ลูดลงมาสักทีหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวดึงคืนกลับไปปิดที่เดิมนะแปดแปดนะหรือปิดเขียวเป็น แปดหมื่นเก้าพัน อะไรเงี้ยนะครับ แบบพิฆาตลงมาในแท่ง day นะฟรีอย่างเงี้ยอ่ารอลุ้นกันดูนะว่ามีหรือเปล่านะครับก็ใกล้เวลา มากๆแล้วนะครับหรือบางทีมันไม่เป็นอย่างนั้นนะมันลงมาแค่เนี้ยฟิวแล้วมันก็ขึ้นเลยนะเออก็ไม่เป็นไรนะเอาเป็นว่าในแท่งวันนี้ผมวางดักรอไว้ตรงนี้แล้วนะจะ ลงมาได้นะลงมาได้เลยเพื่อนๆ <laughs> โอเคก็ลุ้นลุ้นลุ้นเดาๆนะว่ามันจะมีรูดลงมานะครับตัวนี้หนึ่งชั่วโมงนะขึ้นไป overbought สะบัดหลายจังหวะแล้วนะครับในตัว Stochastic นะครับเพื่อนๆก็ต้องลงมาเคลียร์ล่างนะรอดูจังหวะเคลียร์ล่างนะครับแล้วก็รอหลุด แปดหมื่นสามพัน ตรงนี้นะครับเพื่อนๆตรงนี้เป็น spike ที่ หลุดแนวนะครับพอถ้าหลุดแนวเมื่อไหร่ปุ๊บนะครับ ก็เมื่อนั้นเลยนะเพื่อนๆโอเคก็วาง alert รอรอไว้ก่อนนะครับ แปดหมื่นสามพันห้าร้อย แปดหมื่นสามพันสามร้อยอะไรแถวนี้นะครับ ถ้าเกิดรูดลงมานะ ก็เป็นจังหวะให้รับของนะครับเมื่อโอเค ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูอีเทอร์กันนะครับ วันนี้ต้องไปรวดเร็วนิดนึงนะ กลัวรถจะติดนะครับ เช้าวันจันทร์นี้น่ากลัวเหลือเกิน อีเทอร์นะครับเพื่อนก็ในแท่ง week นะครับ recap เลยเนาะแท่ง week เนี่ยก็เป็นคล้ายๆบิตคอยนะครับ เส้นส้มลงมาจุ่มแล้วนะครับเพื่อนก็มีโอกาส sideway up แล้วก็สะบัดลงมา test นะครับ ถ้ายังไงก็ตามเนี่ยผมว่าถ้าอยากจะรับนะ เพื่อนๆไม่ต้องรีบนะครับเพื่อนมันจะมีจังหวะที่มันลงมาแถวสองหมื่นเออสองพันหกร้อยอีกนะผมว่างั้นนะครับ ก็เดาๆไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ จังหวะตรงนี้นะ มันกำลังอาจจะมีเด้งขึ้นไป สามพัน ก่อนนะเออแล้วก็ลูดกลับลงมานะ ผมเชื่อว่างั้นนะครับคล้ายๆตรงนี้นะครับเพื่อนเห็นไหมตรงนี้ก็เหมือนกันเนาะสวบลงมาแล้ว เดี๋ยวมีเด้งเขียวๆสักหน่อย สักพักสวบลงมาใหม่นะครับ ตรงนี้นะก็อ่ามารอรับแถวสองต่ำกว่า สองพันเจ็ดร้อยเนี่ยผมว่ามีโอกาสนะครับ โอเค ก็แต่ว่า indicator อยู่ในโซนต่ำแล้วเนาะก็มีโอกาสที่มันจะเด้งนะ เด้งสวบสวนขึ้นไปนะครับ ตรงนี้นะก็มองถ้ามองตามแท่งนี้เนาะอืม อาทิตย์หน้าก็มีโอกาสนะที่ลูดลงมานะทำ lower low ตรงเนี้ยสองพันห้าร้อย สองพันหกร้อยเนี่ยอ่ะหรือมาดักแถว สองพันห้าร้อย ผมว่าไม่น่าเกลียดนะเพื่อนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวที่ตี retracement เนาะตรงเนี้ยอ่าแถวสัก ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด แล้วกันเนาะสองพันสี่ร้อยสามสิบ หรือแถว สองพันห้าร้อย แล้วกันเนาะเออผมว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะครับ เดี๋ยวลองตีตรงนี้recheck ซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ว่า ศูนย์จุดแปดแปดหก มันอยู่โซนไหนเนาะ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ นะ ก็ประมาณ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด เป๊ะๆเลยนะครับ ก็ลองดูนะ สอง ซี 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 นะ อ่ะ คีย์รอไว้ได้นะ ผมว่าตรงเนี้ยมีแนวได้รับของแล้วก็ราคาดีนะ ขึ้นไปขาย สามพัน กว่าๆนะครับ มีความเป็นไปได้สูงนะครับเพื่อน โอเค มาดู LTC กันหน่อยนะครับ ตัวนี้นะใจร้ายนะครับเพื่อนดูดิ ภาพ week นะ sideway down นะครับ เดี๋ยวก็แท่งหน้านะ ผมว่าก็มีความเป็นไปได้ว่าลูดลงมานะครับ หลุด เจ็ดสิบเฮ้ย หลุด แปดสิบ ลงมา แล้วก็เด้งคืนกลับไปปิดเขียวนะครับเพื่อนตรงนี้นะ ก็เป็นแนวให้รับของเล่น sideway up นะครับ ตรงนี้นะอาจจะเขียวหลอกนะครับ เดี๋ยวมีลงต่อนะครับ ดูจาก time frame day แล้วเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่าน่าจะ sideway up แล้วก็ลูดลงมานะ ยังไงก็ตามรับให้ต่ำกว่า แปดสิบ นะครับสำหรับตัว LTC เนาะผมว่าเนี่ยมีโอกาสเด้ง แปดสิบ ไปที่ หนึ่งร้อย นะ มีความเป็นไปได้สูงนะครับ ตรงนี้นะก็รับที่ low ก่อนหน้าดีกว่านะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดู Dogecoin นะครับเพื่อน Dogecoin โอ้ขึ้นเขียวใหญ่เลยนะครับ เพื่อนหลังจากที่ลงไป ได้ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสาม กว่าๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งสี่เจ็ด นะ ก็ยังไม่ได้พ้นแนววิกฤตนะครับเพื่อนตรงนี้นะ ตีในชุดย่อยเนี่ย ถ้าพวก time frame หนึ่งชั่วโมงหรือสี่ชั่วโมงเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นแนวแนวต้านแล้วกันเนาะ อ่า มันยังไม่ได้เด้งผ่านเส้นเหลืองขึ้นไปนะครับ เส้นส้มขึ้นไปเนาะ ก็ตรงเนี้ย เดาไว้ว่าเด้งเพื่อลงต่อก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะ ว่าจะมีรูดอีกหรือเปล่านะ ประมาณนี้นะครับ ผมเดาอย่างนี้นะว่าเนี่ยน่าจะมีจังหวะ ให้รูดลงต่ออีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อน โอเคครับ มาดูตัวถัดมานะ ก็คือโซนะครับเพื่อนโซเนี่ยโซลาร่านะครับ ก็ เด้งขึ้นมาเขียวนะ ปิดอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับ ภาพ week เนี่ยก็เป็นเหมือนเหมือนทุกตัวแหละนะครับเพื่อน เป็นเสี้ยนลงมานะ ถามผมเนี่ยก็แหมตรงนี้ก็น่าสนใจรับนะเนี่ย เอาจริงๆนะครับเพื่อน แต่ผมนะก็ยังแยงมือนะ เอาเป็นว่า รับต่ำกว่าหนึ่งร้อยสามสิบก็จัดว่าดีนะครับ ยังลุ้นอยู่นะว่ามันจะลงไปร้อย ร้อยสิบนะ อืม ก็ลุ้นกันดูนะ ตรงนี้ผมว่ามีโอกาสได้ลงไปนะครับ ใน week หน้านะ ก็รอลุ้นกันดูนะครับ โอเค Time Frame Day ก็ปิดเป็นแท่งเขียวนะครับ มีอาการสู้นะครับ แต่ว่า trend line ตัวนี้มันยังไม่เบรกนะครับ ในชุดย่อยเนี่ยก็สามารถตีเป็นชุดตรงเนี้ยไหลลงมาเนี่ยสไลด์ลงมาเนี่ยก็เป็นเส้นเหลืองตรงนี้นะครับ มีโอกาสขึ้นมา test แล้วก็รูดลงต่อนะครับ ก็เดาไว้ประมาณนี้นะครับ มาดู XRP นะครับเพื่อน XRP โอ้โหเขียวจ้วนเลยนะครับเพื่อน ตรงนี้เนี่ยก็ลงไปได้ หนึ่งจุดแปด นะครับ ตัวนี้เด้งขึ้นมาที่สองดอลแล้วนะครับเพื่อน ก็เป็นแนวเด้งนะ อ่า แต่ว่าดูแล้วมันก็ดูเหมือนจะกลับตัวไงก็ไม่รู้นะ เขียวมันใหญ่เหลือเกินนะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นดูนะ วันนี้ผมว่ามีโอกาส ปิดเป็นแท่งแดงนะครับ ถ้าจะรับนะ ผมยังแนะนำว่ามารับแถวแถวโซนล่างหน่อยแถว หนึ่งจุดเก้า นะ ให้ต่ำกว่าสองดอลหน่อยก็ดีนะครับเพื่อนตรงนี้นะ เออเนี่ยแถว หนึ่งจุดเก้าเก้า ก็ได้นะ <laughs> ก็น่าจะสวยกว่า แต่ยังคิดว่านะ มีโอกาสลงมาอยู่ในกล่องด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะว่าลงมาถึงหรือเปล่านะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ อ่ะมาดู BNB กันหน่อยนะครับ BNB เนี่ยเอ้ยก็ดูเป็นแนวเด้งที่เริ่มสวยแล้วนะครับเพื่อนหลังจากที่เมื่อวันเขียววันนี้เขียวต่อเนื่องนะครับ วันที่สองนะครับ ตรงนี้นะเดาไว้เลยนะว่าพรุ่งนี้ปิดแดงนะเออพรุ่งนี้ผมเดาว่าปิดแดง ค่อยมารับพรุ่งนี้ได้นะครับ ตรงนี้นะหรือจะรับวันนี้สักนิดสักหน่อยนะครับ แต่ว่ายังคิดว่า ถ้าจะรับนะ ผมอยากจะรับต่ำกว่า แปดร้อยสิบ นะตรงนี้นะถ้าถ้าจะให้รับเนี่ยก็ลองลุ้นๆกันดูนะ ตอน เจ็ดร้อย เนี่ยไม่ได้รับเนาะผมว่ามีโอกาสนะที่มันจะลงมาทำ lower low ซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ในชุดย่อยตรงนี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะน่าจะมีลงมาอีกสักหนึ่งชุดที่หลุด เจ็ดร้อยเก้าสิบ ตรงนี้ลงมานะครับเพื่อนก็เดาๆไว้ประมาณนี้นะครับ ก็รอลุ้นกันดูนะ อาจจะได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ หรืออะไรตรงนี้ไปเลยนะ มีความเป็นไปได้สูงนะ เนี่ย เจ็ดเจ็ดแปด เนี่ย มันเป็นเป้าที่มันยังมาไม่ถึงนะ ส่วนใหญ่มักจะทะลักต่ำกว่า ศูนย์จุดห้า นะ ตัวนี้เนี่ยผมเดาไว้คร่าวๆว่าแถว เจ็ดร้อยสามสิบ สี่สิบ ตรงเนี้ยน่ารับนะครับเพื่อน จุดตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะ จุด จุดทิ้งไว้ก่อน <laughs> นะ วางแผน วางแผนนะครับเพื่อนๆ อ่ะ หรืออย่างน้อยๆนะ รับที่โลก่อนหน้านะ ก็จัดว่าดีนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับ วันสองวันนี้แหละผมว่านะ มีจังหวะฟึดลงมาแล้วก็ค่อยเด้งเขียวนะครับ โอเค จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดู Greed and Fear กันนิดนึงนะครับเพื่อนๆ Greed and Fear Fear and Greed แหม อ่ะ ของ Binance นะครับ โทษทีครับ อ่ะ ของ Bitcoin นะ ดัชนีความกลัวนะครับ ความโลภและความกลัวนะครับ อ่ะ ถ้าเว็บนี้นะ สิบสาม นะครับเพื่อนก็ยังไม่ extreme เท่าไหร่นะครับ อ่ะ ถ้าของ Binance อยู่ที่ สิบ นะ extreme อยู่นะครับ จริงๆก็น่าจะเป็นค่าเดิมของเมื่อวานเนาะ อืม ก็เราลุ้นกันดูนะครับ อ่า ว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะครับ ก็เป็นแนวให้รับของแหละนะ extreme fear แล้วนะครับเพื่อน ตรงนี้เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูซิ อ่ะ เขามีค่าต่อเนื่องนะครับเพื่อน ก็คือมัน มัน fear มานานแล้วนะ ตั้งแต่ สิบห้า November นี่ สิบ นะครับ เด้งไป สิบสี่ ลงมา สิบเอ็ด สิบห้า โอ้ดู sideway นะครับ <laughs> มีช่วงกระชากลูดลงมาไหม <laughs> นะ อ่ะ เดี๋ยวรอ รอดูตรงนี้นะ นี่เพื่อนๆ เขา เขามีมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะ ของเว็บ เอ่อ alternative dot me นะครับเพื่อน ตรงนี้นะ ก็มีต่ำไปที่ ห้า ด้วยนะ เออ เฮ้ย หรือรอบนี้มันจะเป็นอย่างนั้นวะเนี่ย อ่ะ อันนี้นะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะ อ่า รอบก่อนนู้นเนี่ย มันเป็น วันที่เท่าไหร่วะ เดี๋ยวแอบดูนะครับเพื่อน อืม เอาตัวนี้นะครับ รูปที่แล้วเนาะ ช่วง โอ้ย โทษทีครับ ช่วงประมาณธันวา มกราสองพันยี่สิบสอง นะ ธันวาสองพันยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวนะ ลงสวบตรงนี้นะ มกรา ยี่สิบห้า มกรา อ่ะ เดี๋ยวดูนะ ว่ามีเปล่า สองพันยี่สิบเอ็ด นะ มกราสองพันยี่สิบเอ็ด เอาเฮ้ย ไม่ต่ำหรอวะเนี่ย อ่า นี่นี่นี่ อยู่ไหนอ่ะ เอ้ย ไม่ต่ำมากนะเพื่อนดูดิ อันนี้ อยู่นี่นะครับ มกราสองพันยี่สิบเอ็ด อืม ก็อยู่กลางๆเองเนาะ เออ ไม่แน่ใจเลยว่ะ แต่ตรงนี้นะ อ่ะ เอาวันที่ เอาวันที่มันลง ลงลึกๆหน่อย อ่ะ สิบเอ็ด ตรงนี้นะ ยี่สิบสาม เม เมษา เอ้ย ยี่สิบสาม พฤษภาเนาะ ยี่สิบสามพฤษภาอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูจังหวะมันนิดนึงนะ พฤษภาอยู่เนี่ยโอ้กำลังไดลึกเลยนะ ตรงนี้นะเพื่อนยี่สิบสามพฤษภา อ่ะก็แถวๆนี้นะครับเพื่อนก็ โห ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ได้ลึกได้ลึกนะก็ ถ้าถ้าตรงนี้ล่ะ จูนยี่สองพันยี่สิบสองยี่สิบสองเดือนหกสองพันยี่สิบสองนะ ยี่สิบสองเดือนหก เดือนหก โอเคประมาณตรงนี้นะครับโอ้ตรงเกือบเกือบโลนะตรงนี้นะ อ่ะเอาเป็นว่าถ้าฟิ greed and fear หลักหลักหน่วยแล้วกันเนาะ ก็น่ารับของแล้วกันเนาะเออตรงนี้นะก็เดี๋ยวลองรู้กันดูนะ <laughs> แล้วตรงนี้ล่ะ อ่า ยี่สิบสอง August สองพันสิบเก้า ลูปออนหน้าเนาะ แถวนี้นะครับเพื่อน ก็ดูราคาไม่ได้ต่ำเนาะ อ่ะเอาเป็นว่าเอามาประกอบการประกอบพิจารณาแล้วกันเนาะ <laughs> ตรงเนี้ย ยี่สิบสองเดือนเก้านี่ก็คือช่วงลูปกำลัง ตกเหวอยู่แถว เจ็ดพัน นะอืมก็ โอเคแหละนะผมว่ามันก็เอามาประกอบประกอบกันแหละนะตัวเนี้ยนี่จังหวะคืออยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนยังมีโลกว่าอีกนะแต่ว่า fear อ่า fear and greed เนี่ยมันไม่ได้หล่นต่ำนะครับก็เอามาเป็นตัวประกอบการตัดสินใจแล้วกันเนาะอ่ะเอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับเพื่อนเดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปกันดีกว่านะครับ โอ้ยเพื่อนท้ายคลิปขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับว่าก็ราคาเนาะก็ขึ้นเขียวนะวันนี้นะครับแล้วก็จะปิด week ที่เป็น week แดงมีไส้ค่อนข้างเยอะนะครับผมเองก็ยังลุ้นอยู่นะว่ามันจะมี lower low นะครับต่ำกว่านี้อีกสักทีหนึ่งไหมนะครับแต่ว่ามันเป็นปลายๆขึ้นแล้วนะเพื่อนๆก็อาจจะมีสวิงลูดขึ้นลูดลงนะครับให้ใจเสียกันเล็กๆนะครับก็ใครจะรับของเนี่ยผมยังแนะนำว่าไปรับที่ low ก่อนหน้านะก็น่าจะได้ราคาที่ค่อนข้างดีนะครับเพื่อนก็จะไม่ได้เป็นราคาที่มันสูงเกินไปละนะครับโอเคคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง ipitch Studio ช่องนี้นะใครยังไม่กดเนี่ยฝากกดกันด้วยนะครับเพื่อนแล้วก็ ฝากอีกเพจหนึ่งนะเป็น Everyday Trade นะเป็นอีกช่องหนึ่งนะครับเพื่อนก็เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม